สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการใช้ Git และ GitHub บน Visual Studio Code กันนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูซิว่า Git GitHub และ Visual Studio Code นั้นคืออะไร Git เป็นโปรแกรมที่ใช้ติดตามและบันทึกการเปลี่ยนแปลงของไฟล์ต่างๆ ส่วน GitHub นั้นเป็นเว็บไซต์ที่ให้บริการในการเก็บโค้ดต่างๆ ซึ่งจริงๆ ก็มีอยู่หลายเว็บไซต์ แต่ GitHub เป็นเว็บไซต์ที่รับความนิยมมากที่สุด ส่วน Visual Studio Code เป็นโปรแกรมที่ใช้ในการเขียนโปรแกรมหรือเรียกว่า Text Editor นั่นเอง นอกจากโปรแกรม Visual Studio Code หรือที่เราเรียกว่า VS Code นั้น ยังมีโปรแกรม Text Editor อื่นๆ เช่น Notepad++ เป็นต้น โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มใช้ Git กันเลยครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องไปดาวน์โหลดโปรแกรม โดยดาวน์โหลดมาจาก Git SCM SCM นี้ย่อมาจาก Source Code Manager นั่นเอง เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็ทำการติดตั้ง โดยในระหว่างขั้นตอนการติดตั้ง เราสามารถที่จะเลือก Text Editor ได้ ซึ่งในตัวอย่างนี้เราจะเลือกเป็น Visual Studio Code ขั้นตอนต่อไปให้เราไปสร้าง Account บน GitHub สำหรับคนที่มี Account อยู่แล้วก็สามารถลงทะเบียนเข้าใช้ได้เลย สำหรับ Account ที่สร้างใหม่ จะไม่มี repository ซึ่งเสมือนกับคลังไว้เก็บโค้ดของเรา เราสามารถสร้าง repository ใหม่ได้ โดยการคลิกที่ create repository นะครับ เมื่อเราคลิกเข้าไปเราก็จะพบกับหน้าที่ให้ใส่รายละเอียด ในช่องแรก เราก็ตั้งชื่อ repository ของเรา ซึ่งในตัวอย่างนี้เราจะตั้งว่า demo แล้วก็ใส่รายละเอียด ซึ่งตรงนี้จะกรอกหรือไม่กรอกก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็เลือกสถานะ จะมีสถานะแบบที่เป็น public ซึ่งทุกคนสามารถเข้ามาดูโค้ดของเราได้ หรือจะตั้งแบบเป็น private ซึ่งเราสามารถที่จะกำหนดสิทธิ์ให้คนเข้ามาดูโค้ดของเราได้ ส่วนด้านล่างนี้ก็จะเป็นไฟล์ต่างๆ ที่จะใส่ไว้ใน repository ของเรา ก็จะมีไฟล์ readme ซึ่งเป็นรายละเอียดของ repository ของเรา และก็ไฟล์ gitignore ซึ่งไฟล์นี้จะเป็นตัวบอกให้ Git รู้ว่าไฟล์ไหนที่ไม่ต้องการให้ติดตามการเปลี่ยนแปลง ส่วนอันสุดท้ายก็เป็น license นะครับ ก็จะเป็นรายละเอียดของสิทธิ์ในการที่จะนำโค้ดของเราไปใช้นั่นเอง ซึ่งในตัวอย่างนี้ผมจะตั้ง repository ของผมเป็นแบบ private และก็ให้มีไฟล์ readme เสร็จแล้วก็กด create repository เลย เราก็จะได้หน้าตาของ repository ของเราออกมาเป็นลักษณะนี้ ให้เราสังเกตมุมบนด้านซ้ายจะเห็นว่าในเว็บไซต์จะสร้าง branch ชื่อว่า main มาให้ของเราโดยอัตโนมัติ ในส่วนของการลงโปรแกรม Git และการสร้าง repository ในเว็บไซต์ GitHub ก็เสร็จแล้ว เราจะไปดูในส่วนของการใช้งานบนเครื่องคอมพิวเตอร์กันนะครับ ในตัวอย่างนี้ผมได้สร้างไฟล์ข้อความไว้ในโฟลเดอร์ที่ชื่อ demo ผมก็คลิกเลือก Open Folder แล้วก็มาคลิกเลือกที่ demo ตรงนี้ผมอยากให้เราจำที่อยู่ของโฟลเดอร์นี้ไว้ โดยโฟลเดอร์นี้ถูกสร้างอยู่บน Drive C และไม่ได้อยู่ภายใต้โฟลเดอร์ใด ๆ เลย เราก็เลือกโฟลเดอร์ demo แล้วก็กด select นะครับ เมื่อกด select folder แล้ว โปรแกรมก็จะขึ้นไฟล์ทั้งหมดรวมถึง subfolder ที่อยู่ภายใต้โฟลเดอร์ demo ตรงนี้เรายังจำได้นะว่าโฟลเดอร์ demo นี้อยู่ใน Drive C เราจะพักในส่วนของ VS Code ตรงนี้ไว้ก่อน ต่อไปเราจะมากำหนดชื่อและอีเมลของผู้ใช้ Git โดยใช้คำสั่ง git config --global user name ตรงนี้ก็ให้ใส่ชื่อผู้ใช้ ซึ่งชื่อตรงนี้อาจจะเป็นชื่อย่อ ซึ่งไม่จำเป็นต้องตรงกับชื่อใน Account ของ GitHub ก็ได้ และในการกำหนดอีเมลก็ใช้คำสั่งคล้ายกัน เปลี่ยนจาก name เป็นอีเมล และก็ใส่ Account อีเมลลงไป เช่นเดียวกัน Account อีเมลนี้ก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็น Account ที่ตรงกับที่ลงทะเบียนไว้ในเว็บไซต์ GitHub ก็ได้ เมื่อกำหนดเสร็จแล้วเราลองตรวจสอบชื่อและอีเมลดู โดยใช้คำสั่ง git config และก็ list ออกมา ซึ่งตรงนี้จะเห็นว่า user และอีเมลก็เป็นไปตามที่เรากำหนดเมื่อกี้ เดี๋ยวผม clear screen หน่อยนะครับ ใช้คำสั่ง cls clear screen enter ตอนนี้เราก็กำหนดชื่อและอีเมลของผู้ใช้ Git เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราจะมาทำการตั้งค่าเริ่มต้นของโฟลเดอร์ที่จะให้ Git ติดตามการเปลี่ยนแปลงกัน ตรงนี้ในส่วนของ VS Code ให้เราคลิกไปที่ตัว Source Control จะเห็นปุ่ม Initialize Repository เราสามารถที่จะกำหนดค่าเริ่มต้นของโฟลเดอร์เพื่อให้ Git ติดตามการเปลี่ยนแปลงโดยกดปุ่มนี้ก็ได้ หรือจะใช้ Command Line ใน Windows PowerShell ก็ได้ ส่วนตัวผมแนะนำให้ใช้ Command Line จะเห็นลำดับขั้นตอนการใช้งานที่ชัดเจนกว่า อย่างแรกเราจะต้องเปลี่ยนโฟลเดอร์ที่เราทำงานอยู่ จากปัจจุบันที่เราอยู่ในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า user และก็ sub folder pj ให้เราออกจากโฟลเดอร์นี้โดยใช้คำสั่ง cd หรือ change directory คำว่าโฟลเดอร์ที่เราติดปากกันนี้สมัยก่อน DOS เราเรียกว่า directory เพราะนั้นคำสั่ง cd ก็หมายถึง change directory นั่นเอง backslash ก็คือออกจาก directory ทั้งหมด เมื่อกด enter เราก็จะมาอยู่ใน drive C เสร็จแล้วเราก็ change directory อีกครั้งหนึ่ง เข้าสู่ directory ที่ชื่อว่า demo จะเห็นว่าตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า demo แล้ว ลองเช็ครายละเอียดไฟล์ที่อยู่ในโฟลเดอร์นี้ใช้คำสั่ง list ls เราก็จะเห็นไฟล์ทั้งหมดที่อยู่ในโฟลเดอร์นี้ ซึ่งถ้าเกิดดูใน Windows Explorer ก็จะเห็นว่าจะมีไฟล์ hello.text เพียงไฟล์เดียวที่อยู่ในโฟลเดอร์ demo เมื่อเราเข้ามาอยู่ในโฟลเดอร์ที่เราต้องการจะทำงานแล้ว เราก็จะเซตค่าเริ่มต้นของ Git ในโฟลเดอร์นี้ โดยใช้คำสั่ง git init ซึ่งย่อมาจาก initialize นั่นเอง ก่อนจะ enter ผมอยากให้เราสังเกตการเปลี่ยนแปลงในกรอบของ source control และก็ไฟล์ที่อยู่ในโฟลเดอร์ demo นี้ เมื่อผม enter ปุ๊บ จะเห็นว่าในโฟลเดอร์ demo จะมี hidden folder หรือโฟลเดอร์ถูกซ่อนไว้ที่ชื่อว่าจุด git ซึ่งโฟลเดอร์นี้จะเป็นตัวเก็บรายละเอียดการเปลี่ยนแปลงของไฟล์เราที่อยู่ในโฟลเดอร์ demo ส่วนในกรอบของ source control ตรงนี้ก็จะขึ้นสถานะการติดตามไฟล์ที่อยู่ในโฟลเดอร์ demo ซึ่งตอนนี้มีสถานะเป็น U U คืออะไร เราก็ลองมาเช็คสถานะโดยใช้ command line ใช้คำสั่ง git status เมื่อกด enter ก็จะเห็นสถานะของไฟล์เราเป็น untracked ก็คือตัว U ตรงนี้นี่เอง แสดงว่าไฟล์นี้ยังไม่ถูกติดตามการเปลี่ยนแปลงโดยโปรแกรม Git หากเราต้องการให้ Git ติดตามการเปลี่ยนแปลงของไฟล์นี้ ให้เราใช้คำสั่ง git add แล้วก็ตามด้วยชื่อไฟล์ จากนั้นมาคลิกที่โปรแกรม VS Code และสังเกตสถานะตรงนี้ สถานะตรงนี้จะเปลี่ยนจากตัว U เป็นตัว A ซึ่งหมายถึง add นั่นเองคำสั่ง git add ก็เสมือนกับการเก็บไฟล์ล่าสุดเข้าแฟ้มไว้ โดยคำสั่ง git add นี้สั่งได้ 2 แบบ ก็คือการเพิ่มทีละไฟล์ก็ใช้ git add และตามด้วยชื่อไฟล์ หรือจะเพิ่มไฟล์ทั้งหมดที่มีการเปลี่ยนแปลงในโฟลเดอร์นั้น ก็จะใช้ git add จุด ต่อไปเราจะมาดูสถานะหลังจากการ add ไฟล์ จะเห็นว่าสถานะของไฟล์เราขึ้นเป็นสีเขียว ซึ่งแสดงว่าไฟล์นี้ถูกติดตามโดย Git แล้ว หากเรามีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลในไฟล์อย่างเช่น ลบคำว่า world ออก และกด save ทันทีที่กด save เครื่องหมายจุดนี้จะเปลี่ยนเป็นกากบาท และสังเกตสถานะตรงนี้นะครับ สถานะตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นตัว M ซึ่งเรามาเช็คดูใน git status เราก็จะเห็นว่า M ในที่นี้ก็หมายถึง modify แสดงว่าไฟล์นี้มีการแก้ไข หากเราต้องการให้ Git เก็บการแก้ไขนี้เข้าแฟ้ม เราก็ใช้คำสั่ง add เหมือนเดิม เดี๋ยวเราจะลองใช้ add จุดดูนะ เสร็จแล้วก็ไปคลิกที่ VS Code จะเห็นว่าสถานะตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น A ก็คือ add นั่นเอง แล้วเรามาเช็คสถานะโดยใช้ command line git status ก็จะเห็นว่าไฟล์นี้จะเป็นสีเขียว นั่นคือถูกบันทึกการเปลี่ยนแปลงเรียบร้อย การที่เราสั่ง git add หลังจากการแก้ไขไฟล์ โปรแกรม Git ก็จะเก็บไฟล์ที่ถูกแก้ไขล่าสุดเนี่ยไปแทนที่ไฟล์เดิม ถึงตอนนี้เราก็บันทึกการเปลี่ยนแปลงของไฟล์ได้แล้ว ที่ผ่านมาเราใช้คำสั่ง git add ในการติดตามการเปลี่ยนแปลงของไฟล์ ต่อไปเราจะจัดเก็บไฟล์ที่มีการแก้ไขล่าสุดเหล่านี้ลงบนคอมพิวเตอร์ เราก็ใช้คำสั่ง git commit -m แล้วก็ตามด้วย comment ของเรา เมื่อกด commit โปรแกรมก็จะแสดงรายละเอียดในการจัดเก็บ ก็จะมีชื่อ branch master แล้วก็หมายเลขเวอร์ชันของการจัดเก็บ แล้วก็ตามด้วยคอมเมนต์ที่เราพิมพ์ไป แล้วก็รายละเอียดของไฟล์ที่มีการเก็บเข้าไป เมื่อเรามาคลิกที่โปรแกรม VS Code จะเห็นว่าในส่วนของ Source Control จะไม่พบการเปลี่ยนแปลงของไฟล์ การ commit ก็เหมือนกับการปิดผนึกแฟ้ม ที่เราใช้เก็บไฟล์ที่แก้ไขล่าสุด และคอมเมนต์ที่เราพิมพ์ไปนั้น ก็เหมือนกับการเขียนรายละเอียดคร่าวๆ ไว้บนหน้าแฟ้ม ว่าไฟล์โค้ดในแฟ้มนี้มีการแก้ไขอะไรบ้างคำสั่ง git commit นี้เราอาจจะเพิ่มข้อความไปในคำสั่งได้ทันทีโดยใช้ git commit -m หรืออาจจะใช้คำสั่ง git commit โดยไม่ต้องมีข้อความใดๆต่อก็ได้ ในกรณีที่ใช้คำสั่งแบบนี้ Git จะเปิดไฟล์ขึ้นมาให้กรอกข้อความในโปรแกรม VS Code แฟ้มที่เก็บไฟล์โค้ดนี้จะถูกบันทึกลงบนคอมพิวเตอร์ของเรา ยังไม่ได้อัปโหลดขึ้นเว็บไซต์ GitHub ซึ่งโปรแกรม Git ก็จะสร้างหมายเลขของแฟ้มไว้ให้ หรือเรียกว่าเลขเวอร์ชันนั่นเอง ซึ่งหากเราเช็คสถานะของ Git ตอนนี้ จะเห็นว่า Git จะไม่พบการเปลี่ยนแปลงใดๆ ซึ่งสอดคล้องกับในโปรแกรม VS Code ตรงนี้ เพราะว่าตอนนี้เราได้ปิดผนึกแฟ้มที่เก็บรวบรวมไฟล์แก้ไขล่าสุดไปแล้ว โปรแกรม Git ก็จะเริ่มวงรอบการติดตามใหม่ ตอนนี้เราจึงไม่พบการเปลี่ยนแปลงใดๆ เราสามารถที่จะเช็คแฟ้มที่ปิดผนึกหรือเวอร์ชันต่างๆ ที่เราบันทึกไว้ได้โดยใช้คำสั่ง git log ตรงนี้ก็จะขึ้นหมายเลขแฟ้มของเรา หรือหมายเลขเวอร์ชันของเรา แล้วก็ขึ้นชื่อผู้แก้ไข และวันเวลาที่แก้ไข เราสามารถใช้ตัวเลข 7 อันดับแรกเพื่อเรียกเวอร์ชันนี้กลับมาใช้ใหม่ได้ เลขที่เห็นเนี่ยจะเป็นเลขฐาน 16 ก็จะมีเลขตั้งแต่ 0 ถึง 9 10 ตัว แล้วก็ตามด้วย A B C D E F อีก 6 ตัว ก็รวมเป็น 16 ตัวนั่นเอง หากเรามีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลในไฟล์ hello.text อย่างเช่นผมพิมพ์คำว่า Thailand เพิ่มเข้าไป และกด save Git จะตรวจพบการเปลี่ยนแปลงของไฟล์นี้ หากเราเช็คใน command line Git status เราก็จะเห็นว่า Git จะแจ้งว่าไฟล์นี้ถูก modify เราก็ทำเหมือนเดิมคือเพิ่มไฟล์การเปลี่ยนแปลงนี้เข้าไปในแฟ้มใหม่ ก็ใช้คำสั่ง add แล้วก็ enter และเราจะเช็ค status ดู เห็นว่าไฟล์นี้เปลี่ยนสถานะเป็นสีเขียว ก็คือถูกเก็บเข้าไปในแฟ้มแล้ว ต่อไปเราจะมาปิดผนึกแฟ้มนี้โดยใช้คำสั่ง git commit เมื่อเรากด enter จะเห็นว่าในฝั่งของ VS Code จะเปิดไฟล์ commit edit message ขึ้นมา ตรงนี้ให้เราพิมพ์ comment เสร็จแล้วก็ save แล้วก็ปิดไฟล์ เมื่อปิดไฟล์ comment ที่เราพิมพ์เมื่อกี้จะปรากฏขึ้น ลองเช็คสถานะดู จะเห็นว่าหลังจาก commit ก็จะไม่พบการเปลี่ยนแปลงใด ๆ เพราะว่าตอนนี้เราได้ปิดผนึกแฟ้มไปแล้ว วงรอบของการติดตามการเปลี่ยนแปลงก็จะเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง เราเช็คจำนวนแฟ้มของเราก็ใช้ git log ก็จะเห็นว่าแฟ้มของเราเนี้ยมีอยู่ 2 แฟ้ม อันนี้เป็นแฟ้มที่ 1 อันนี้เป็นแฟ้มที่2 clear screen ก่อนนะครับ ซึ่งตอนนี้สิ่งที่เราจัดเก็บยังคงอยู่บนเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรา หากเราต้องการที่จะอัปโหลดไฟล์พวกนี้ขึ้นไปบนเซิร์ฟเวอร์ของ GitHub เราจะใช้คำสั่ง git remote add origin และก็ตามด้วย URL ของ repository ของเรา เราก็กลับไปที่เว็บไซต์ GitHub เสร็จแล้วก็พิมพ์ username password login เข้าไป เข้าไปที่ repository demo ของเรา เสร็จแล้วมาคลิกที่โค้ด ตรงนี้กดคัดลอก เสร็จแล้วก็ย้อนกลับมาที่ command line วาง URL ของเราลงไป เสร็จแล้วกด enter ขั้นตอนนี้เป็นการระบุปลายทางบนเว็บไซต์ของ GitHub ต่อไปเราจะอัปโหลดข้อมูลของเราขึ้น ใช้คำสั่ง git push -u origin master เดี๋ยวผมเปิดเว็บไซต์ให้ดูไปพร้อมกันนะ ต่อไปกด enter จะเห็นว่าข้อมูลของเราถูกอัปโหลดขึ้นแล้ว ถูกสร้างเป็น branch ใหม่ที่ชื่อว่า master ตามชื่อ branch ที่อยู่บนคอมพิวเตอร์ของเรานั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดเราคลิกดูตรงนี้ เราจะเห็นมี branch main ซึ่งถูกสร้างโดยเว็บ GitHub ส่วน master นี้ก็มาจากคอมพิวเตอร์ของเรา เมื่อคลิกเข้าไปใน master ก็จะเจอไฟล์ที่เราอัปโหลดขึ้นไป ซึ่งเมื่อคลิกเข้าไปในไฟล์ ก็จะเห็นข้อความหรือโค้ดที่พิมพ์อยู่ในไฟล์นั่นเอง การอัปโหลดไฟล์ขึ้น GitHub ก็เสร็จเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไป หากเราต้องการทำงานเป็นทีม เราสามารถที่จะแชร์ repository นี้ให้กับเพื่อนร่วมทีมเราได้ โดยไปที่ setting แล้วก็ไปกดที่ manage access แล้วก็ invite เพื่อนเราเข้ามา ก็พิมพ์ชื่อ account ของเพื่อนเรา เสร็จแล้วก็เลือก account ของเพื่อนเรา เสร็จแล้วก็กด add to this repository เว็บ GitHub จะส่งข้อความเชิญเข้า repository ไปยังอีเมลของเพื่อน เมื่อเราเข้ามาดูในอีเมลของเพื่อนที่ถูกเชิญ ก็จะเห็นปุ่มเชิญเข้าร่วม แล้วก็คลิกไป แล้วเพื่อนเราก็จะล็อกอินเข้าสู่ GitHub ด้วย username ของเพื่อน ในกรณีที่เข้าครั้งแรก ระบบจะยืนยันตัวตนในการส่งรหัสไปทางอีเมล เราก็เอารหัสมาใส่และกด verify เสร็จแล้วก็กดตอบรับคำเชิญ เพียงเท่านี้เราก็จะเห็นไฟล์ทั้งหมดที่อยู่ใน repository ลองทำกันดูนะครับ สวัสดีครับ